มาอัปเดตข่าวของทางก้าวไกลนะคะ วันนี้เนี่ย ทาง ทนายแจนนะคะ ซึ่งเป็นสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีการตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงจ้า เกี่ยวกับเรื่องของดัมเบลที่มีราคาแพงลิบลิ่วเลย คือไม่ต้องแปลกใจนะ จะมีอย่างนี้ตลอด มีก็จำได้เมื่อหลายปีดีดักก็มีราคาใหม่ นะที่สูงลิบลิ่ว อ่าพอมางานนี้มาดัมเบลนะคะสองชุดในราคา ห้าแสน บาท มันเป็นดัมเบลอะไรของมันเนี่ย คือไม่เข้าใจเลย มาดูกันนะคะ นี้ต้องขอบคุณทางสื่อมติชน เขาบอกว่าสุดงง ทนายแจมโพสต์ว่าหน่วยงานของงบซื้อดัมเบลสองชุดนะคะ ห้าแสน บาท เมื่อวันที่ สิบหก นะคะ นางสาวศศินันท์ซึ่งเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล ในฐานะของกรรมาธิการวิสามัญร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี ได้โพสต์ภาพนะคะ แล้วก็ข้อความลงบน Facebook โดยมีการระบุว่าชุดดัมเบลสองชุด ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ฮัลโหล นี่คืองบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เนี่ยการพิจารณางบประมาณในวันนี้เป็นสัดส่วนของงบประมาณประจำกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬา นะคะ ก็คือดัมเบลสองชุด ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท มันคืออะไร นะ แต่ว่ารายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยยังไม่มีนะคะ เพราะว่าก็คงจะต้องไป สืบสวนสอบสวนกันต่อไป แต่ว่าณตอนนี้ มีข่าวออกมาแล้วนะคะว่า ดัมเบลราคา ห้าแสน นี่มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลองดูในหัวข้อข่าว ที่สื่อสื่ออื่นกันสักนิดหนึ่งนะคะ ดูซิว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า อืม อันนี้เราไปเจอข่าวอีกแหล่งหนึ่ง ของทางช่องเจ็ด นะคะ ก็ช่องเจ็ดบอกว่า เป็นการจัดซื้อชุดฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแบบดัมเบลสองชุดนะคะ ห้าแสน บาท โดย รายละเอียดอย่างอื่นไม่มีเลยนะคะ มีเพียงแค่นี้เนี่ยแหละ ก็แสดงว่าหลังจากนี้ก็คงต้องไปตรวจสอบกันอีก แต่ว่าณตอนนี้ก็คือมีการตรวจสอบของทางทนายแจมออกมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีกระแสอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวเราแวะไปดูกันที่ คุณ ใบตองแห้งนะคะ ขอไปดูคุณอธึกกิจนิดนึง อ่า คุณอธึกกิจนะคะ ก็แสดงความคิดเห็น บอกว่า เรื่องของผู้ช่วยสสก้าวไกล อ่า ตอนนี้มีดราม่าด้วยเนาะ เขาบอกว่าลำดับตามข่าวเนี่ย ไม่ได้รู้จักวงในอะไรนะ เป็นความเห็นของทางคุณใบตองแห้ง บอกว่าผู้ช่วยสสเขตสอง อยากลงเลือกตั้ง ท้องถิ่นในเขตที่สาม ซึ่งถ้าเป็นพรรคอื่นเนี่ย เขาให้สสเขตสามเนี่ยลงคนเอง หมายถึงว่าเลือกคนเอง ให้จัดการกันเองในเขตสาม แต่พรรคอุดมการณ์เนี่ยให้เป็นอำนาจกรรมการจังหวัด มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละ แต่ฝืนธรรมชาติการเมืองไปหน่อย ยิ่งในกรณีนี้คนของสสเขตสองจะข้ามไปลงที่เขตสาม โดยที่เจ้าของพื้นที่เขาก็ไม่เต็มใจ แล้วก็ไปร้องสอบจริยธรรม ซึ่งก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม งานเลี้ยงปีใหม่ชุมชนในเขตของเขา ไปเองไปคนเดียวเป็นสิทธิ ใช่ แต่ระหว่างสสนั่งลงคุยกับประชาชน หันมาอีกทีหนึ่งพี่ก็มาโผล่ทาง เขาเรียกว่าโผล่ทางซ้าย มานั่งทางซ้าย ผู้ช่วยสสก็คงรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติกัน ภาษาจิโกปากซอยนั่นก็คือการกวนโอยนั่นเอง แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ทำเกินไปนะ ควรที่จะหยุดแค่ตอนที่สสแยก ไม่ใช่ว่ารุมยำกันจนกระทั่งยับเยินเลย อันนี้ถ้ามองการเมืองแบบบ้านๆ ไม่ว่าใครไม่เกี่ยวกับใครว่าจริยธรรมนั้นจะอุดมการณ์สูงส่งกว่า จะข้ามไปลงเขตเขาก็ควรที่จะต้องไปเจรนาอ่ะไม่ใช่ไปเจรนา ไปเจรจานะคะ กันดุจฉันมิตรอ่ะ ทำตัวให้เขายอมรับ เขาจะได้ช่วยกันหาเสียงนะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มันก็มีดราม่าออกมา เดี๋ยวเราไปดูนิดนึง อืม มิได้เห็นภาพแล้วก็รู้สึกก็ ก็น่ากลัวอยู่นะ อืม มาดูอันนี้นะคะ อันนี้เป็นข่าวจากสื่อไทยรัฐนะคะ ก็ลงไว้เขาบอกว่าประธานชุมชนวัดโพเผือกเตรียมที่จะมอบตัว รุมยำผู้ช่วย อ่า รุมยำผู้ช่วย สสของพรรคก้าวไกลนะคะ ชี้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เออ เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่ารองผู้การนนท์เผยเหตุเหตุการณ์นะคะ ประธานชุมชนวัดโพเผือก บางกรวย พร้อมพวกนะคะ ได้เข้ารุมทำลายผู้ช่วยสสก้าวไกลเขตสอง นนทบุรี บาดเจ็บสาหัส แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ผู้กำกับบางกรวยนะคะ ระบุว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ คน สาเหตุจากผู้เสียหายเนี่ยเตรียมที่จะลงสมัคร เลือกตั้งในพื้นที่ของอีกฝ่ายหนึ่ง พรุ่งนี้ทางกลุ่มของผู้ที่ถูกกล่าวหาก็จะมามอบตัว เขาบอกว่าในเวลาตอนเที่ยงนะคะ ที่สภ.บางกรวย นนทบุรี ทางรองผบก.พ.จังหวัดนนทบุรีเดินทางมาเพื่อติดตามความคืบหน้า ในกรณีที่นายปริญญา เล็กกมลหรือว่าตู่ ในวัย สี่สิบหก ปี ประธานชุมชนวัดโพเผือกบางกรวย พร้อมกับพวกนะคะ ได้เข้ารุมทำร้ายร่างกาย นายกิติพัฒน์หรือว่าเบน สุริยะจันทร์นะคะ วัย สี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นผู้ช่วยสสนนทบุรีพรรคก้าวไกลในเขตสอง ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียว ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้กล่าวว่าคดีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว ระหว่างประธานชุมชนกับผู้ช่วยสส ซึ่งเหมือนที่คุณใบตองแห้งได้พูดแหละ เป็นเป็นในลักษณะของการหมั่นไส้ส่วนตัว การมองว่ากวนโอยหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เขาบอกว่ามีการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน เป็นความขัดแย้งส่วนตัวที่มีมาก่อนหน้า ที่จะมีการทำร้ายกันแล้ว โอ้ อันนี้แสดงว่าเป็นโจทย์เก่ากันหรือเปล่า นะนี้ไม่ทราบนะ นี้มีอ่านตามข่าวของไทยรัฐ แต่ว่าเรื่องสอบสวนอะไรนี่เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึง เขาบอกว่าเท่าที่มีการสอบปากคำ จะมีการทำร้ายร่างกายกัน แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่มีความสะสมก่อนหน้านี้แล้ว ยังไม่ได้มีการเรียกตัวผู้ที่ก่อเหตุมาสอบปากคำ ส่วนในวันรุ่งขึ้นนะคะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยแหละจะเดินทางเข้ามาให้ปากคำใช่ไหมเอ่ยใช่ เขาจะเดินทางมามอบตัวมารายงานตัวทั้งสิ้นเลย เขาบอกว่าคดีนี้นะคะ พนักงานสอบสวนทำอย่างตรงไปตรงมา ละเอียดรอบคอบ ไม่มีการเล่นงานแบบมีอิทธิพลมาครอบงำแต่อย่างใด จะเข้ามาเบี่ยงเบนประเด็นอะไรหรือเปล่า ขอเวลาให้ตำรวจเนี่ย ได้มีการสอบสวน ได้มีการทำงาน เราก็จะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบหลังจากนี้ส่วนข้อหาที่จะแจ้งผู้ก่อเหตุก็คือร่วมกันทำลายร่างกาย แล้วก็จะบาดเจ็บซื้อถึงขนาดที่ว่าสาหัสหรือไม่นั้นต้องรอทางการแพทย์แถลงยืนยันออกมา แล้วก็รอสอบปากคำผู้เสียหายซะก่อน ในขณะที่ทางสภ.บางกรวยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้กล่าวว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยภรรยาของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ก็ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าพนักงานสอบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจกล้องวงจรปิดในขณะที่เกิดเหตุ เพื่อใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะคะมีการลุมสกรัมกันทั้งหมด ยี่สิบ คนในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นเป็นเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะโอ้โหนี่น่ากลัวมากเลยนะยี่สิบคนนะลุมคนเดียวเหรอโอ้นี่ก็รับไม่ได้นะเนี่ย โอ้นี่น่าเกลียดมากเลยอ่ะยี่สิบคนจะบ้าเหรอสองคนต่อหนึ่งคนนี่ก็ว่าน่าเกลียดแล้วนะนี่ยี่สิบคนแสดงว่า มี่คิดว่าไม่ธรรมดานะเนี่ยมันมันต้องเป็นความโกรธแค้นอะไรกันเป็นการส่วนตัว เพราะว่า ถ้าวิวาทเฉพาะหน้ามันจะใช่เหรอยี่สิบคนเลยนะคุณ คือโอ้โหมันมัน มันเกินคือเอาง่ายๆว่าคุณคุณกล้ามองหน้าคนอื่นเขาเหรอ คุณไปลุมเขายี่สิบต่อหนึ่งอ่ะ เออมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าส่วนสาเหตุ อ่าอันนี้ทางสื่อนะคะบอกว่ามันเป็นปัญหาขัดแย้งส่วนตัวของนายกิติพัฒน์นะซึ่งเป็นผู้ช่วยสสของนางปัญญารัตน์เขตสองแล้วก็เตรียมที่จะไปลงสมัครในท้องถิ่นพื้นที่ของนายอนุสรณ์สสนนทบุรีเขตสามจึงสร้างความไม่พอใจ ให้กับนายปริญญา ซึ่งเป็นคนสนิท ของนายอนุสรณ์สสนนทบุรีเขตสามนี่แหละ ก่อนที่จะมาเจอกันในงานเลี้ยงสังสรรค์ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น นะก็เรียกว่ารุมสกรรมเขาโอ้โหนี้แมนมากอายน่าอายจริงๆส่วนทางด้านของนางปัญญารัตน์นะคะซึ่งเป็นสสนนทบุรีเขตสอง พรรคก้าวไกลได้เปิดเผยว่าผู้ช่วยสสของตนก็คือนายกิติพัฒน์คนนี้แหละ ในวัย สี่สิบสี่ ปีเนี่ยถูกคู่กรณีก็คือนายปริญญา วัย สี่สิบหก ปี แล้วก็พร้อมพรรคพวกนะคะกว่า ยี่สิบ คนรุมทำร้ายร่างกายจนต้องหนีตายนะคะเข้าไปหลบอยู่ในร้านสะดวกซื้อ เหตุเกิดที่บางกรวยไทรน้อยโดยทาง ที่ เกิดเหตุนะคะก็อยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณก่อนเที่ยงคืนนะประมาณห้าทุ่มครึ่ง ของวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติ หลังจากที่เจ้าหน้าที่บางกรวยนะคะได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็มีการจัดงานกิจกรรมวันเด็กมีการสังสรรค์กันในกลุ่มของนายอนุสรณ์หรือว่าเอ๊ะแก้ววิเชียรซึ่งเป็นสสเขตสามในพรรคก้าวไกลเนี่ยแหละพรรคเดียวกันเลย โอ้เดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวนะ เด้งไปไหนแล้วเนี่ย อืม เจอละนะคะ ก็บอกว่าหลังจากที่ เอ่อ มีการจัดงานสังสรรค์ในเขตพื้นที่ของนายอนุสรณ์ อืม แล้วหลังจากนั้นนะคะ นายกิติพัฒน์ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยแหละ ก็ได้เดินทางเข้าไปร่วมในงานเลี้ยงสังสรรค์ด้วย แต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นนายปริญญา ซึ่งเป็นคนสนิทของนายอนุสรณ์เขตสาม ได้เดินทางเข้าไป ประชิดตัวนะคะ นายกิติพัฒน์เนี่ย แล้วก็ไปทำร้ายร่างกาย เขาใช้คำว่าไปตบหน้า นายกิติพัฒน์คนนี้แหละ สี่ถึงห้า ครั้ง จนกระทั่งนายกิติพัฒน์เนี่ยล้มลงไปกับพื้นเลย โอ้โห อันนี้แสดงว่า คือเขาใช้คำว่าตบก็จริงแต่ แต่มันก็น่าจะแบบ รุนแรงอะนะ เออ คือ คือฟาดเข้าไปเปรี้ยง เพราะเขาบอกว่า สี่ห้า ครั้งทำให้นายกิติพัฒน์เนี่ยก็ล้มลงไปกับพื้น ก่อนที่ลูกน้องนะคะ ก็จะวิ่งเข้ามา รุมสกรัมจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บ หนีเข้าไปขอความช่วยเหลือในร้านสะดวกซื้อ จนเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ มาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางกรวย แล้วก็รักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลหัวเฉียว แพทย์ได้ตรวจร่างกายแล้วนะ พบว่า ได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งกะโหลก กะโหลกร้าวเลย ใบหน้าบวมฟกช้ำ นะ แล้วก็มีบาดแผลตามตัวร่างกายนะ แล้วก็ดวงตาก็รู้สึก เขาเรียกว่าหนักหนา ก็คือปิดเลย โอ้โห นี้อะไรจะโหดขนาดนั้นนะคะ หมายถึง โอ้นี้มี่มอง มองแล้วไม่ ไม่ ไม่โอเคเลยนะ คือมี่มองว่าพรรคต้องสอบสวนด้วยอ่ะ คือคุณ คุณจะมาเป็นสสอ่ะ แล้วยังไง คือคุณกำลังจะประกาศศักดาให้โลกรู้เหรอว่า เขตสามเนี่ย อนุสรณ์เนี่ย มี มีความเป็นอิทธิพลน่ะ เฮ้ย มัน มัน มันไม่ ไม่โอเคเลยนะ มี่พูดจริง คือพรรคก้าวไกลคุณต้องไปสอบสวนแล้วแหละ คือโอเค สมมตินะคะ สมมติเลยว่ากิติพัฒน์ สมมติว่ากิติพัฒน์ทำตัวไม่น่ารัก สมมติว่ามากลางมาเยาะเย้ยเขาอะไรเงี้ย แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไป ไปตืบเขานะ ถูกไหม อย่างนั้นแสดงว่าคุณก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมาเฟีย เออ ถ้าอย่างนั้นต้องไปสอบสวนแล้วแหละว่าเฮ้ย พฤติกรรมอย่างนี้คุณเหมาะสมที่จะเป็นสสหรือเปล่าเนี่ย มี มีกำลังงงอยู่นะว่า อนุสรณ์เขตสามเนี่ยคุณมีความมั่นใจขนาดไหนที่ ให้ปริญญาเนี่ยไป ไป ไปสกรัมเขาอะ เฮ้ย แสดงว่าคุณกำลังจะประกาศศักดาให้รู้เหรอว่าคุณเป็นสสมาเฟีย โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้น่ากลัวอยู่นะ อืม แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวมาดูนะคะบอกว่าส่วนพระครูปลัดนนท์นะคะเป็นเจ้าวาดวัดโพเผือกได้เผยว่าประธานชุมชนคนที่ไปสกรัมเขาเนี่ย ประธานชุมชนเนี่ยปกติเขาเป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมาเท่าที่อาตมาสัมผัส ไม่ได้เข้าข้างลูกศิษย์เลยอาตมาอยู่ที่นี่มาเก้าปีสิบปีมีอะไรเกี่ยวกับชุมชนก็ช่วยกันประสานงานช่วยเหลือคนอื่นทำงานเพื่อส่วนรวมเขาเป็นคนจริงไม่ได้เป็นนักเลงโอ้โหนี่ขนาดไม่ได้เป็นนักเลงนะ เอาเอาพวกยี่สิบคนไปลุมเขาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคือพูดจริงๆนะ คุณจะถูกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่กรณีนี้คุณผิดถูกไหมคะคือถึงถึงแม้ว่าคุณน่ะจะเป็นเป็นคนถูกรังแกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะพาพวกไปสกรรมเขานะ ถ้าถ้ายกพวกตีกันเนี่ยยังพออนุมานได้ยังยังพอยังพออนุมานว่าโอเควัยผู้ใหญ่แบบตีกันใช้เขาเรียกอะไรอ่ะเท่าเทียมกันอ่ะคือหมัดมวยก็ว่ากันไปแต่แต่มันคงจะไม่ใช่ลักษณะของการยี่สิบต่อหนึ่งแน่นอนยี่สิบต่อหนึ่งนี่รับไม่ได้นะเนี่ย คือคือมึงแมนขนาดไหนถ้าสองลุมหนึ่งนี่ยังยังยังเหลือทนนะถูกไหมถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าโอเคคุณแมนแมนด้วยกันทั้งคู่ตัวต่อตัวไปเลย แต่แต่สองลุมหนึ่งนี่ยังว่าน่าเกลียดนี่แม่งยี่สิบลุมหนึ่งอ่ะ โอ้โหนี่ไม่เข้าข้างเลยนะคือพรรคควรจะสอบสวนพิจารณาไอไอ อ่าไอเขตสามเนี่ยไออนุสรณ์เนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าหัวหัวไม่ส่ายหางคงไม่กระดิกมั้ง ถูกไหม คืออย่างเงี้ยมันคล้ายๆว่าเป็นลักษณะของบอดี้การ์ดหรือยังไงอะ ถูกไหมคือ ถ้าถ้าปริญญาจะเดือดร้อนขนาดนี้คือเขาเรียกว่าอะไรแส่หาคุกตารางแทนลูกพี่อ่ะโอ้โหนี่มันเข้าข่ายบอดี้การ์ดหรือว่าเป็นเป็นเขาเรียกเป็นนักเลงหัวไม้ ที่คอยคุ้มครองรุ่นพี่หรือเปล่าหรือว่าคุ้มครองลูกพี่อ่ะ คือคือเรามองว่าโดยปกติแล้วเนี่ย วิสัยที่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นลูกน้องอะไรคือมัน ถ้าไม่ได้เป็นมาเฟียหรือว่าไม่ได้เป็นนักเลงหัวไม้เนี่ยเขาไม่น่าออกตัวแรงขนาดนี้นะว่าไปบวกอะไปบวกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยไปบวกเพื่อนายอะไรอย่างเงี้ยมัน เรามองว่ามันจะบอกว่าเขาทำโดยพลการมันก็ไม่ใช่มั้งเออถูกไหม อืม แล้วก็โอ้โหพระพระครูนี่นี่ขนาดไม่ได้เข้าข้างนะ บอกว่าเนี่ยเขาเป็นคนจริงเขาไม่ได้เป็นนักเลงนะแต่ใครอย่ามาเบียดเบียนเขาเป็นเราเราก็คงไม่ยอมมีใครมาเบียดเบียนเรา เหมือนกับที่มาเบียดเบียนวัดซึ่งอาตมาก็ไม่ยอมเช่นกันโอ้โห อาตมานิมนต์นิมนต์อาตมาถอดผ้าเหลืองเหอะ ถ้า ถ้าถ้าหลวงพี่จะตาต่อตาฟันต่อฟันขนาดเนี้ย ถูกว่าอย่าอย่าไปอยู่ในคราบผ้าเหลืองเลยลาออกมาเลยพี่ลาออกมาเลยเพราะว่า แสดงว่าคุณอยู่ในคราบผ้าเหลืองเนี่ยคุณไม่ได้ลดเลิกละกิเลสอะไรเลยอ่ะ การที่คุณเป็นพระเนี่ยคือคุณต้อง ต้องไม่ใช่อย่างฆราวาสหรือว่าญาติโยมนะ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหสวมสบงแล้วทรงพลังบวกได้เลยอะไรเงี้ยเอ้ยลาออกมาอย่างนั้นลาออกมา <laughs> อย่างนั้นมันคือคนปกติแล้วแหละเอออย่าอย่าอย่าไปบวชอ่ะพูดจริงๆนะ เขาบอกว่าซึ่งอาตมาก็ไม่ยอมเช่นกันอาตมาเคยบอกไว้เลยว่าถ้าใครไม่ชอบพระอาจารย์ก็ไม่ต้องมาเข้าวัดนี้เอาที่เขาสะดวกใจ ซึ่งอาตมาก็พูดอย่างนี้กับลูกศิษย์ลูกศิษย์จึงได้รู้ว่าพระอาจารย์เนี่ยเป็นคนตรง ในวันนั้นเนี่ยมีกลุ่มลูกศิษย์อาตมามาร่วมงานเกือบสามร้อยคน ลูกศิษย์ใกล้ชิดเขารู้เขาบอก ต้องมาเพื่อให้อาจารย์นั้นมีกำลังใจ พระอาจารย์ก็มาพูดตอนเปิดว่าใครที่รักพระอาจารย์เป็นแบบนี้ก็รักกันไปนานๆ ใครไม่รักเห็นว่าพระอาจารย์ไม่ถูกใจเขา พระอาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรก็เชิญวัดอื่นได้โอ้โห วันนี้ฟังคำพูดแล้วทำไมพระอาจารย์ดูนักเลงจังเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ถ้าไม่บอกว่าเป็นพระนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยคำพูดคำจานี่คือนักเลงใช้ได้เลย เออหรือหรือคุณจะอ้างว่าคุณเป็นคนตรงก็ได้นะแต่ว่าคือดูแล้วมันมันมันไม่ใช่คนตรงอะเนี่ยดูเป็นลักษณะแบบค่อนข้างนักเลงพอสมควรเลย โดยเจ้าอาวาสกล่าวว่านะคะคนชุมชนวัดโพเผือกเนี่ยเป็นคนจริงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วโอ้โห <laughs> อันนี้เขาเรียกประกาศศักดานะเนี่ย แต่ไม่ยอมให้ใครมารังแกเชื่อว่าประธานชุมชนซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาตมาเนี่ยถูกรังแกมาจากภายนอกมาก่อนจนทำให้เขาเนี่ยเก็บเรื่องไว้ในใจสุมไฟอ่ะเอาเขาเรียกว่าไฟสุมซวงว่างั้นเถอะ จนกระทั่งมาเจอกันในงาน แล้วนั่งคุยเพื่อปรับทัศนคติ ปรับความเข้าใจกันแต่อีกฝ่ายหนึ่งคงมีกำแพงในใจ ทั้งๆที่ว่าอยากจะมาช่วยทำงานร่วมกันบูรณาการทำพื้นที่ดีแต่กลายเป็นว่าไม่ยอมลดลาวาศอกให้กัน จึงทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหวจนเกิดเรื่องขึ้น ส่วนประธานชุมชนก็มีความใจร้อนโอ้โห อันนี้ อาตมาเอ้ยไม่ใช่อันนี้ท่านท่านอธิบายแทนเสร็จสรรพเลยนะเหมือนเหมือนตัวเองนั้นคือแบบคลุกวงในด้วยตัวเองอะ <laughs> อันนี้แบบเหมือนแก้ตัวให้ลูกศิษย์อะ บอกลูกศิษย์ตัวเองเนี่ยใจร้อนก็เลยตบหน้าคนเจ็บไปสองทีแล้วก็มีคนมาห้ามแยกออกจากนั้นเอ้าและตามข่าวข้างต้นที่บอกว่าโดนไปสี่ห้าทีจนกระทั่งถึงถึงขนาดที่ว่าคุณกิติพัฒน์อะไรเนี่ยคือล้มลงไปเลยนะโอ้อันนี้อันนี้มันมันคงไม่ใช่แค่ตบหน้าละมั้ง เขาบอกว่าหลังจากมีคนมาแยกก็ไม่ได้มีใครไปลุมอย่างที่อีกคนหนึ่งได้ให้ข่าวไปจากคลิปจะเห็นได้ว่าเขาเดินออกไปจากวัด ไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อนั่งรอรถพยาบาลมาช่วยเหลือด้วยซ้ำ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะแต่สิ่งที่ ท่าน พูดมันย้อนแย้งนะ คือมิถามนิดนึง ถ้าเขาไม่ถูกลุมสกรรม แล้วบาดแผลมันมาจากไหน ถูกไหม เพราะว่าณตอนนี้เขาอยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็มีผ้าพันแผลเต็มไปหมดเลย ฟกช้ำบวมอะไรอย่างเงี้ย มิถามนิดนึง เป็นพระ <laughs> อย่าโกหกนะ คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วอ่ะ จะ จะบอกว่าเขาไปโดนคนอื่นซ้อมมามันก็ไม่ใช่หรอก เพราะว่า คือจากเหตุการณ์ที่ในงานปุ๊บเขาก็หนีตายเข้าเซเว่นว่างั้นเถอะ เข้าเซเว่นไปขอความช่วยเหลือ แล้วก็กู้ภัยเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่อเนื่องกันเลย มี่ก็เลยถามไงบอกว่าเดี๋ยวท่านหยุดก่อน ก่อนที่ท่านจะเข้าข้างเพื่อนตัวเองเนี่ย ลูกศิษย์ตัวเองหรืออะไรอ่ะ ต้องดูก่อนนะว่าจะบอกว่า เขากุเรื่องขึ้นมา อ้าว แล้วบาดแผลที่มันเกิดขึ้นน่ะ ที่บวมปูดไปหมดเลย จะบอกว่าไม่ได้โดนลุมสกรรม ยี่สิบ คนมันไม่ใช่มั้ง เออ หลวงพ่อก็นะ นี่ขนาดเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะเนี่ย และยังกล่าวต่อไปว่าก่อนหน้านี้พระอาจารย์เคยพูด เคยบอกไว้แล้วว่าไม่ควรที่จะเอาการเมืองเข้ามาในวัด หน้าที่ของคุณก็คือช่วยบำบัดทำนุ บำรุง บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับคนในท้องถิ่น ไม่ใช่หาความวุ่นวายมาให้กับคนในท้องถิ่น และเอาความวุ่นวายเข้ามาในวัดแบบนี้ อยากจะฝากไปถึงต้นสังกัด ควรจะพิจารณาถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ของพรรคที่ดูแลสสทั้งสองคนด้วยว่าสสคนไหนทำงานจริง สสคนไหนหลงในอำนาจ มาทำให้พระคุณเจ้าวุ่นวาย ท่านท่านด้วยว่าเป็นงานสร้างความสามัคคีให้กับชุมชน แต่กลับมาสร้างความแตกแยกกันจนกลายเป็นข่าวขึ้นมา โอ้ อันนี้คือ โอ้ อันนี้ก็ไม่ไหวนะ เออ แล้วก็อย่างที่บอกเลยพรรคก้าวไกลก็ต้องสกรีนหนักๆเลยอ่ะ คุณ แต่ละคนแต่ละคน โอ้ย เหนื่อยใจ อืม อันนี้ก็เป็นข่าวความคืบหน้าของ พรรคก้าวไกลนะคะ ซึ่ง อาจจะทำให้เสียชื่อเสียงได้นะเนี่ย หลายๆครั้งเลย เออ อันนี้ อันนี้ก็ฝากไว้เนอะ เพราะว่านี่ก็เห็นดราม่าแรงเหมือนกัน แรงนะ ที่เขาก็บอกอะนะ ทะเลาะกันเองบ้างอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ภาพพจน์เสียหายนะคะ นี่ก็เป็นความคืบหน้า